เพราะการเวียนว่ายตายเกิดก็จะบอกแล้วว่ามันเป็นธรรมชาตินะ นี่มนุษย์ที่ไหนหนีพ้นไหม พระพุทธเจ้ายังไปเลยนะ แต่ก่อนที่ท่านจะไปนั่นน่ะ ท่านก็เอามนุษย์ ไปกับท่านด้วยเยอะเลยฮะ คือไม่เกิดกับท่านเยอะ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าทุกองค์ท่านสอนเรื่องทุกข์ทำไมอ่ะ บางคนไม่เข้าใจเลยนะฮะ ท่านให้เข้าใจเรื่องทุกข์ บางคนว่าทุกข์ ทุกข์ ผัวหนีไปแล้วก็ทุกข์นั่นน่ะ <laughs> บางคนไม่มีงานทำก็ทุกข์คนป่วยก็ทุกข์ บางคนผิดหวังบางคนไม่ได้มรดกโน่นนี่นั่นทุกข์ จริงๆทุกข์พวกนั้นน่ะ มันเป็นทุกข์ ประจำ หนีไม่พ้นหรอก ไม่มีใครในโลกเนี่ยไม่เป็นทุกข์ เข้าท้องก็เริ่มทุกข์แล้วฮะ ออกมาก็ทุกข์แล้วฮะ พอโดนอากาศก็ร้องละ นั่งนานๆก็ทุกข์ ปวดถ่ายก็ทุกข์ หิวก็ทุกข์ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนอิริยาบถ คือบรรเทาทุกข์